เราก็มาพักกันที่ กองบินที่ 5 หรืออ่าวมะนาวนั่นเองนะครับ ที่พักจะเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ พักอาคาร 3 ห้อง 2 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในก่อนครับ อันนี้เข้ามาก็จะเป็นพวกโซฟา มีอะไรเงี้ย มีโต๊ะกินข้าว พื้นที่ส่วนกลาง ห้องส้วมอ่ะมี2ห้อง แล้วก็ห้องอาบน้ำเนี่ยก็จะมี2ห้องด้วยกัน นะครับ แล้วก็มีสบู่ ยาสระผมให้เราเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องบนนะครับ ด้านบนกัน ห้องนอนจะอยู่ด้านบนปะ ห้องนอนเราก็ แบ่งกันอย่างนี้นะ ฝั่งนี้เป็น เตียงคู่นะครับ เตียงใหญ่ห้อง เตียงใหญ่ แล้วก็วิวตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถเฉยๆ นะครับ มีตู้เสื้อผ้าให้ นะ มีแอร์ด้วยนะครับ1ตัว มีผ้าห่ม เอ้ย ขอโทษครับ ผ้าเช็ดตัวให้เรา โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่เลย มีทั้งหมด4เตียงด้วยกันนะครับ นอน4คนนะ ก็รวมแล้วเราก็นอนได้ ตึกเนี้ยนอนได้6คนด้วยกันนะครับ โอ้แต่ห้องนี้ดีอย่างนะ ดูบรรยากาศนะครับ สวยเนาะ เอางี้ครับ ก็เดี๋ยว ไว้ ไปเล่นน้ำกัน แล้วก็ จะให้ดูว่าน้ำทะเลมันสวยแค่ไหนเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้มาดูบรรยากาศยามเช้าของที่นี่นะครับ เดี๋ยวตอนเช้าจะพาไปเดินเล่นดูบรรยากาศหน่อยว่า วิวดีแค่ไหนสวยแค่ไหนครับผม โอเค เตรียมตัวไปเล่นน้ำกันก่อนครับผม ไป ดู overall แล้วกันนะครับ ดูวิวกันดีกว่าครับ วิวจะสวยแค่ไหนนะครับ กับทะเลตอนเย็น โอเค นี่มีแบบ หอยตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็มีตะกี้เหมือนมีลูกปลาตีนด้วยอยู่ในนี้ ก็เลยงง นี่กำลังเดินอยู่เลย นี่มันเดินมันเดินมันเดิน ว้าว แต่ที่เราเหยียบอยู่นี่แหละครับ จะมีที่เราเหยียบไปบ้างไหมเนี่ย อะไรอ่ะ ปูเหรอ ลูกปู ลูกปู ปูนี่เนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณ 6:50 แล้วครับ อยากจะตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนกันครับ แต่ว่าตื่นไม่ทันครับ เมื่อคืนนอนดึกไปหน่อย แต่ตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าพระอาทิตย์ขึ้นที่ไหนนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ตรงเนี้ยครับ หน้าห้องพักเราเลย ขึ้นมาสวยมาก หมุนเข้าไปให้ดูหมุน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  มืดเลยใช่ปะ นี่พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย แต่ที่พักเราอยู่ตรงนี้ ก็ข้อดีของการนอนตอนนี้นะครับ ก็จะได้เห็นวิวดีๆ นอกจากทะเลแล้ว ตอนเช้าถ้าตื่นเช้าหน่อยก็มาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ สวยจริงๆครับ